พวกเขาเป็นทีมจากอังกฤษที่คว้าทริปเปิลแชมป์ได้ในรอบหลายปี พวกเขาเป็นทีมที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 4 สมัยซ้อนเป็นทีมแรก เป็นทีมที่ดุดันน่าหวาดหวั่นเสมอสำหรับคู่แข่ง แต่ล่าสุดแพ้ไป 5 นัดรวด และไม่ชนะ 6 นัดติดกัน นักเตะก็ยังดีเหมือนเดิม โค้ชก็ยังเป็นเป๊ปเหมือนเดิม แล้วอะไรทำให้แมนซิตี้เผชิญกับอุปสรรคที่สาหัสขนาดนี้ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ วิกฤตของเรือใบสีฟ้า อะไรทำให้แชมป์ฟอร์มร่วง manchester city คือยอดทีมสุดแกร่งประจำศึกพรีเมียร์ลีกครับ หลายฤดูกาลที่ผ่านมา พวกเขาสร้างทีมจนขึ้นมาครองความยิ่งใหญ่ กุนซือมือผกาญอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่มาพร้อมกับเทคนิคเหนือชั้น นักเตะชั้นนำระดับโลกที่กรีธาทัพลงสู่สนาม มันเป็นเช่นนี้ต่อกันมาหลายฤดูกาลแล้ว เมื่อไม่กี่ปีก่อนก็เพิ่มประกาศศักดา เป็นทีมทริปเปิลแชมป์ทีมที่ 2 ของอังกฤษมา หลังจากคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก FA คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเมื่อฤดูกาลที่แล้ว พวกเขาเพิ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 4 สมัยซ้อนมา ไม่มีใครปฏิเสธได้เลยว่า นี่คือหนึ่งในยอดทีมแถวหน้าของโลกอย่างแท้จริง แต่กับสถานการณ์ล่าสุดมันกลับไม่เป็นแบบนั้นครับ manchester city ของเป๊ปแพ้ถึง 5 เกมติดต่อกันในทุกรายการ ต่อด้วยการเสมอกับเฟเยนูร์ด 3-3 ในแชมเปี้ยนลีก มันเป็นสิ่งที่คนไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นกับทีมระดับนี้ ปกติแพ้นัด 2 นัดก็ว่าแปลกแล้ว นี่ไม่ชนะมา 6 นัดมันน่าจะเหลือเชื่อ จากที่เป็นทีมไล่ล่าลุ้นแชมป์อยู่กับลิเวอร์พูลกลายเป็นว่าตอนนี้ตามหลังหงแดงไปแล้วถึง 8 แต้ม เรียกว่าเป็นสถานการณ์ที่ย่ำแย่ จนแทบจะหมดลุ้นแชมป์ไปแล้ว จากเรื่องที่เกิดขึ้นนี้กลายเป็นสิ่งที่คนตั้งคำถามกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นแมนซิตี้ไปเจออะไรเข้า ถึงดูสะบักสะบอมขนาดนี้ แม้ว่าการเจอกับสเปอร์มันจะเป็นปัญหาของแมนซิตี้เสมอมา แต่การแพ้คาบ้าน 4-0 ในเกมลีกนัดล่าสุด มันดูไม่น่าใช่สิ่งที่ควรจะเป็นครับ ยิ่งไปกว่านั้นการนำ 3-0 แต่ถูกตีเสมอท้ายเกม 3-3 จากนัดเฟเยนูร์ดมันก็ยิ่งไม่น่าเชื่อ มีคนครับเริ่มพูดถึงความกระหายในการไล่ล่าความสำเร็จ จากการประสบความสำเร็จติดต่อกันมาหลายปี จึงไม่แปลกครับที่จะเกิดภาวะอิ่มตัว นักเตะหลายคนเริ่มขาดแรงกระตุ้น มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้อยู่แล้วครับกับทุกทีม คว้าแชมป์มาเยอะก็อาจจะขาดแรงจูงใจไปบ้าง นับตั้งแต่เกมที่แพ้บอร์นมัธมาจนแพ้ไบรตัน นักเตะบางคนในเฉื่อยชาลง สถิติการวิ่งของแมนซิตี้น้อยกว่าคู่แข่ง ทั้งระยะทางรวมและการออกตัววิ่ง แม้อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกเท่าไหร่ที่ทีมเหนือกว่าครองบอลมากกว่าจะวิ่งน้อยกว่า แต่พอมันเกิดขึ้นหลาย ๆ เกมติดต่อกันเนี่ยสถิติรวมแสดงให้เห็นว่าแมนซิตี้วิ่งน้อยลงกว่าแต่ก่อนจริง ๆ ครับ มันอาจจะเป็นเรื่องของความฟิตหรือเรื่องของแรงจูงใจ หรืออาจจะทั้งสองอย่าง แต่นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งของปัญหาก็ได้ อีกปัญหาคือนักเตะบาดเจ็บที่หลายคนเนี่ยที่เป็นตัวหลักตั้งแต่ยังไม่เปิดฤดูกาลโรดี้นักเตะบัลลงดอร์คนล่าสุดก็มีอาการบาดเจ็บกลับมาได้เดือนกันยายนเล่นไป 2 นัดก็เจ็บซ้ำไปอีก จากหลาย ๆ ฤดูกาลที่ผ่านมามาแสดงให้เห็นแล้วว่าแมนซิตี้ขาดใครก็ได้ แต่ขาดโรดี้ไม่ได้ ในระบบของเป๊ปนักเตะตัวโฮลดิ้งมิดฟิลด์แบบโรดี้เนี่ยสำคัญมากครับ เขาเป็นนักเตะที่เป็นหัวใจสำคัญของทีม ทั้งตัดเกมขึ้นบอลปั้นเกม รวมถึงคาแรคเตอร์ที่ส่งออกมาถึงเพื่อนในทีม แถมตัวแทนอย่างมาเตอุส นุนเยสก็เจ็บต่อเนื่องไปเหมือนกัน อิลคายกุนโดกัน อดีตกัปตันทีมที่ยืมมาจากบาซ่า ก็อายุเยอะขึ้นมาก ศักยภาพก็ไม่ดีเท่าเดิม แถมก่อนหน้านี้คนสำคัญอีกคนอย่างเควินเดอบรอยน์ก็เจ็บเหมือนกัน เพิ่งจะหายดีกลับมาเมื่อปลายเดือนตุลาคมนี้เอง หรือแม้แต่นักเตะที่เคยฟอร์มดีมากๆในฤดูกาลที่แล้ว อย่างฟิลโฟเดนก็ฟอร์มตกไปซะดื้อๆ แถมตอนนี้ยังยิงในพรีเมียร์ลีกไม่ได้สักลูกเลย พูดถึงการยิงประตูครับ ดาวยิงของทีมก็ไม่ใช่ใครอื่น เออร์ลิงฮาแลนด์จอมปีศาจที่ยิงถล่มทลายใน 2 ฤดูกาลที่ย้ายมาร่วมทีม นี่เป็นฤดูกาลที่ 3 ของเขาครับในพรีเมียร์ลีก การที่มีตัวถล่มตาข่ายแบบฮาแลนด์อยู่ในทีม มันก็ต้องหวังให้เขาเป็นตัวจบอยู่แล้วครับ แต่การที่เขาอยู่ในลีกนี้มานาน แต่ละทีมก็ระวังเขามากเป็นพิเศษ หรือไม่ก็อาจจะเริ่มจับทางเขาได้บ้างทำให้การฝากความหวังในการจบสกอร์ไว้กับฮาแลนด์มากเกินไป ก็อาจจะเป็นผลเสีย ฤดูกาลนี้เขายิงไปแล้ว 17 ประตูในทุกรายการมากที่สุดในทีม แต่คนที่ยิงเป็นรองจากเขาคือมาเตโอโควาซิชที่ยิงได้ 3 ลูก ซึ่งมันก็ถือว่าน้อยนิดมากๆครับ มันแสดงให้เห็นว่าทีมหวังให้ฮาแลนด์เนี่ยยิงอยู่คนเดียว ตอนนี้แมนซิตี้ครับยิงในลีกไป 22 ประตู ซึ่งไม่ได้น้อยครับเมื่อเทียบกับทีมหัวตารางด้วยกันก็จริง แต่มันเท่ากับว่าฮาแลนด์ยิงในลีกไป 12 ลูก ยิงไปมากกว่า 50% จากประตูที่ทีมทำได้ ฤดูกาลที่แล้วอยู่ที่ราวๆ 22% ก่อนหน้านั้น 38% ก็เป็นการตอกย้ำว่าทีมอาจจะพึ่งพาฮาแลนด์มากเกินไป พอนัดไหนฮาแลนด์เล่นไม่ออก ยิงไม่ได้ ทีมก็บอดในการทำประตูไปเลย ไม่ใช่แค่นั้นครับ เรื่องการสร้างโอกาสทำประตูก็น้อยลงไปด้วยเช่นกัน นอกจากเรื่องในสนามแล้ว เรื่องนอกสนามก็มีการวิเคราะห์กันว่าอาจจะมีผลกับทีมด้วยครับ เรื่องนอกสนามที่ว่าก็คือ เรื่องคดีของแมนซิตี้กับพรีเมียร์ลีกที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยฟ้องร้องกัน เรื่องการออกกฎที่แมนซิตี้มองว่าไม่เป็นธรรม นั่นยังไม่พอครับ ยังมีเรื่อง 115 คดีที่ยังคงพิจารณากันอยู่ ถามว่ามันส่งผลต่อนักเตะยังไง มันส่งผลเรื่องของสภาพจิตใจอยู่บ้างแน่นอนครับ ต่อให้จะโฟกัสเรื่องฟุตบอลยังไงก็ตาม มันก็ต้องมีห่วงกันบ้าง อย่างน้อยๆครับ เรื่องในอนาคตว่าทีมจะโดนตัดแต้มหรือเปล่า จะโดนลงโทษอะไรบ้าง ถ้าโดนปรับตกชั้นขึ้นมาเนี่ยจะเอายังไงต่อ อยู่กับทีมต่อไปสู้เลื่อนชั้นมา หรือจะย้ายออก หรือจะโดนแบนโดนหักแต้ม หรือนักเตะบางคนอาจจะกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะถูกขายก็ได้ แถมก่อนหน้านี้ยังมีเรื่องของสัญญาของเป๊ปที่จะหมดลงหลังจบซีซั่นนี้ด้วย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องความไม่แน่นอนครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่มันก็เหมือนแก้ปัญหาไปได้แล้วส่วนหนึ่งครับ มันก็อาจทำให้นักเตะหลายๆ คนในทีมเนี่ยอุ่นใจขึ้นมาบ้างพอล่าสุดเป๊ปต่อสัญญากับทีมออกไปอีก1ปีแล้ว นักเตะก็สามารถวางใจได้ว่าจบซีซั่นเป๊ปจะยังอยู่ แถมสิ่งที่เป๊ปพูดหลังต่อสัญญา คือการบอกว่าต่อให้ทีมต้องโดนลงโทษปรับตกชั้นก็จริง ก็จะมีเขาพาทีมกลับมา แต่มันจะช่วยเรื่องสภาพจิตใจได้มากน้อย ก็คงบอกยากครับ เพราะตอนนี้ผลงานของทีมก็ยังไม่ได้กลับมาดีเลยเหมือนกัน แล้วเป๊ปในฐานะกุนซือเนี่ยจะจัดการเรื่องนี้ยังไงได้บ้างครับถ้ามองในภาพรวมเรื่องเทคนิคไม่น่าจะเป็นปัญหา พวกเขายังสร้างเกมรุกที่ดุดัน และครองบอลใส่คู่แข่งได้ ดังนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องของสภาพจิตใจ ความคิดทัศนคติมากกว่า หากมีเรื่องของความกระหาย เป๊ปก็ต้องปลุกเร้าจิตใจลูกทีมกลับมาให้ได้ เขาพยายามจัดการไปแล้วทีละเรื่อง การต่อสัญญาคือหนึ่งในนั้น แม้ว่าการต่อออกไปแค่ปีเดียว อาจจะยังไม่ได้สร้างความมั่นคงได้มากนักก็ตามครับ ปัญหาเรื่องตัวผู้เล่น คนที่จะมาแทนโรดี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ แต่อย่างน้อยมาเตอุส นูนเยสที่กลับมาก็น่าจะช่วยปะผูได้บ้าง ที่ต้องขันเพิ่มให้หนักคือเกมรับ การที่ไม่มีโรดี้สกรีนบอลให้ แนวหลังก็ต้องรับภาระหนักพอสมควร และเมื่อสภาพจิตใจ ความมุ่งมั่นรวมถึงสมาธิมันบกพร่อง มันก็แสดงออกมาให้เห็นบน scoreboard อย่างในนัดล่าสุดครับ การที่ทีมนำห่าง 3-0 เจอกับทีมที่เป็นรองมากกว่าอย่างเฟเยนูร์ดแถมยังเป็นเกมที่เล่นในบ้าน มันควรจะเป็นการปิดกล่องไปแล้ว แต่กลับมาโดนไล่ยิง 3 ลูกในช่วง 15 นาทีสุดท้าย ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยแทบไม่เคยเห็นกับทีมนี้มาก่อน การเสียประตูรวดหลายลูกในช่วงท้ายเกมแบบนี้ครับ มันคือปัญหาเรื่องสมาธิอย่างชัดเจน ความผิดพลาดส่วนบุคคลที่ไม่เล่นให้ชัดในรายละเอียดที่ปกติจะไม่ค่อยเห็นในนักเตะของเรือใบสีฟ้า แต่มันเกิดขึ้นปรากฏให้เห็น และเป็นสิ่งที่คนเป็นกุนซือเนี่ยต้องแก้ไข แม้ว่ามันจะน่าหงุดหงิดถึงขั้นต้องเอามือข่วนหน้าตัวเองก็ตาม อีกอย่างครับที่อาจจะทำได้ในอนาคตคือการเติมนักเตะใหม่เข้ามาฤดูกาลนี้แมนซิตี้เติมซาวินโญ่เข้ามาเพียงแค่คนเดียว มันอาจจะน้อยไปก็ได้ครับ เพราะการเติมความสดใหม่เข้ามา มันก็สามารถเพิ่มอัตราความกระหายที่มันเหือดแห้งไปของทีมได้ หากเรามองว่าปัญหาส่วนหนึ่งเป็นเรื่องความอิ่มตัวต่อความสำเร็จ การปล่อยนักเตะบางคนที่อายุเริ่มเยอะ แล้วเติมนักเตะใหม่ๆเข้ามาอาจจะเป็นทางเลือก นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งครับที่เป๊ปจำเป็นต้องหาทางจัดการเช่นกัน มันเป็นสิ่งที่น่าเห็นใจเหมือนกันนะครับ เพราะเป๊ปเป็นคนที่ชอบความ perfect การแพ้ 5 นัดรวด ต่อด้วยการเสมอแบบควรชนะ มันน่าหงุดหงิด แถมการเสมอนั้นมันยังเป็นการที่ลูกทีมเนี่ยโดนยิง 3 ลูกในเวลา 15 นาที มันยิ่งน่าหงุดหงิดเหลือเกิน และต้องถูกจัดการอย่างเร่งด่วน ก่อนที่จะไม่ชนะใครเป็นเกมที่ 7 เพราะเกมต่อไปในพรีเมียร์ลีกเป็นนัดที่สำคัญมากๆ นั่นเป็นการบุกไปเยือนจ่าฝูงลิเวอร์พูลหากยังหวังลุ้นแชมป์อยู่ นัดนี้ก็ต้องแพ้ไม่ได้ จะให้ดีต้องชนะด้วย เพราะมันจะเป็นจุดเปลี่ยนของฤดูกาลแน่นอน หากเบรกฟอร์มของลิเวอร์พูลได้ มันก็อาจจะยังมีลุ้นแชมป์ แถมยิ่งหากชนะได้ มันก็จะเป็นนัดที่เรียกขวัญกำลังใจ และความมุ่งมั่นของทีมได้เป็นอย่างดี แต่หากเกิดแพ้ขึ้นมาเนี่ยแมนซิตี้อาจจะพังต่อไปก็ได้ครับขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ